โครงการความร่วมมือพัฒนาด้านการอ่านออกเขียนได้ของเด็ก สนับสนุนให้เด็กช่วงอายุ 7-12 ปี ให้มีความพร้อมทางการศึกษา อ่านออก เขียนได้
ตกใจจึงคว้าแขนของเพื่อนทั้งสองลงไปด้วยกัน
เพื่อเป็นประตูนำไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น โดยการช่วยให้เด็กๆมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ สนับสนุนทั้งผู้ปกครอง และคุณครู ผู้ดูแลการอ่านเขียน แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก งานของเรายังคงดำเนินต่อไป ร่วมช่วยให้เด็กๆอ่านออกเขียนได้วันนี้